เนี่ยครับ น้องไก่ของเรา หอบแล้วครับ
No!
เดี๋ยวจะดู พาเพื่อนๆท่านผู้ชม มาชมพร้อมๆกันเลยครับ หอบแล้วเดี๋ยวพักก่อนเพื่อนๆ เราขึ้นมาแป๊บเดียวเอง ประมาณ นั้นหอบแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับวันนี้ มาอีกที่หนึ่งนะครับ ยังอยู่ทุ่งข้าวพวงอยู่ แต่ที่นี้ เป็นพระธาตุ เป็นพระธาตุดอยปางต่างครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับมากราบขอพรครับ ทางขึ้นจะชันหน่อย พระธาตุเดี๋ยวต้องไปดูครับ ว่าตรงนี้ ผมก็ยังไม่เคยมา เดี๋ยวผมชวนเพื่อนๆมาชมพร้อมๆกันนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เริ่มจะหอบแล้วครับเพื่อนๆครับ
No!
ท่านผู้ชมครับ เดินขึ้นมาได้ประมาณ100 เมตร 150 เมตร ก็มีอาการหอบแล้วครับ ที่นี่ไม่มีคนดูแลนะครับ น้องโดบอกว่า ไม่มีใครมาดูแล นานๆจะมี ชาวบ้าน มาช่วยกัน ทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างจะขึ้นลำบากนะ วันนี้จะอยู่บนดอยนะครับ เนี่ยครับ น้องไก่ของเรา หอบแล้วครับ เดี๋ยวจะดู พาเพื่อนๆท่านผู้ชม มาชมพร้อมๆกันเลยครับ หอบแล้วเดี๋ยวพักก่อนเพื่อนๆเราขึ้นมาแป๊บเดียวเอง ประมาณ นั้นหอบแล้ว ขึ้นมาด้านบนก็จะเป็น ของ รูปปั้น ของพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทางด้านนี้ ด้านหน้าเลย เป็น คล้ายๆศาลนะครับ รูปปั้นท่านพระนเรศวรมหาราช เราก็จะเดินต่อกันไปนะครับต่อไปอีก ก็จะเป็นลานกว้างเลยครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ ลานกว้างแล้วก็ จะมี พระธาตุ ทั้งหมด 4-5 องค์นะครับ พระธาตุ5 องค์ มีองค์ประธาน อยู่กลางค่ะ แต่ องค์เล็ก ล้อมรอบทั้ง4ด้าน ไม่มีชื่อมีชื่อไหมครับ นี่ขึ้นได้อีกทางหนึ่ง ใช่ไหมน้องโด อันนี้ทางรถยนต์ขึ้นเหรอ อ๋อ นะครับเพื่อนๆที่เรามาครั้งก่อน ที่เราขึ้นมาทางนี้จะชันมากครับ แล้วอ้อมมาทางนี้ อ้อมแล้วเดินมาขึ้นเดินขึ้นด้านหน้านะครับ พระธาตุดอยปางต่าง ซึ่งเป็นพระธาตุอีกพระธาตุหนึ่งที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือและศรัทธานะครับ ก็จะมาขอ กราบขอพร กัน ทุกๆปีครับ บรรยากาศรอบๆข้างก็จะประมาณนี้ครับท่าน ผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมมาชมรอบๆนี่ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามหนุ่มออนทัวร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ